ชาวบางน้ำเปรี้ยวทุกครอบครัวมีหมอประจำตัว 3 คน ทำหน้าที่ประสานทำงานดูแลประชาชนที่บ้านและชุมชน แบบใกล้ตัว ใกล้บ้าน ใกล้ใจ เพิ่มความครอบคลุมให้ได้รับบริการต่อเนื่อง ลดการเดินทาง ลดความแออัดของโรงพยาบาล เน้นการส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค และส่งต่อรักษาในโรคซับซ้อนยุ่งยาก หมอคนที่ 1 หมอประจำบ้าน คืออสม.เป็นหมอใกล้ตัว มีหน้าที่แนะนำดูแลผู้ป่วยถึงบ้าน และสุขภาพของคนในชุมชน โดยอสม.1 คนจะดูแลประชาชน 20 หลังคาเรือน บทบาทอสม.เป็นหมอคนที่ 1 ให้คำแนะนำ คัดกรอง และดูแลช่วยเหลือให้บริการประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ หากประชาชนต้องการขอคำปรึกษา หรือนัดหมายหมอสาธารณสุข ให้อสม.เป็นผู้นัดหมาย โดยสามารถใช้ ID Line หรือใช้หมายเลขโทรศัพท์ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ในการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพได้ หมอคนที่ 2 หมอสาธารณสุข คือบุคลากรในสถานบริการปฐมภูมิ มีหน้าที่ให้การรักษาและส่งต่อ รวมถึงดูแลสุขภาพให้คำแนะนำประชาชนในทุกมิติ โดยหมอ 1 คนจะดูแลประชาชน 1,250 ถึง 2,500 คน หมอคนที่ 3 หมอครอบครัว คือแพทย์ในโรงพยาบาล รับผิดชอบต่อ 1 คน ดูแลประชาชน 8,000 ถึง 12,000 คน อำเภอบางน้ำเปรี้ยวมีทีมหมอครอบครัว กระจายครอบคลุมในทุกครัวเรือน พร้อมให้คำปรึกษาและดูแลสุขภาพถึงที่บ้าน และสามารถส่งต่อผู้ป่วยโดยมีแพทย์เป็นที่ปรึกษา ชุมชนมีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดี ลดค่าใช้จ่ายเพื่อการรักษาสุขภาพ มีระบบการดูแลสุขภาพที่ตอบสนองต่อปัญหาสุขภาพ และดูแลกลุ่มเสี่ยงได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ในกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉิน ขอให้โทรศัพท์แจ้งที่หมายเลขฉุกเฉินของโรงพยาบาล หรือสายด่วน 1669 เพื่อให้การช่วยเหลือผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บอย่างทันท่วงที